เอกนิษฐ์ ปัญญาถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่เป็นอนาคตของทีมชาติไทยไม่ต่างจากสุภโชคสารชาติหรือว่าสุพนัทเหมือนตาเขาก็ยังติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ของศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างเอกนิษฐ์ ปัญญา แล้วก็คุณพ่อเสกสรรแล้วก็คุณแม่อนงนั้นค่อนข้างดีมากๆ ซึ่งการดูแลเอาใจใส่ด้วยความรักและความเข้าใจของคุณพ่อและคุณแม่ก็ทำให้เอกนิษฐ์ ปัญญามีวันนี้ได้ และสามารถทำให้เขากลายเป็นนักเตะอาชีพในจุดที่สูงมากๆอย่างที่เขาใฝ่ฝันได้
Main Stand Stories BeyondBallthai เรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทย by จอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์
สวัสดีครับ อยู่กับผมจอห์นขจรยศโชคธนาเศรษฐ์และนี่คือรายการ Beyond บอลไทยเรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทยทาง YouTube ของ Main Stand ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องของเราในวันนี้ก็อยากจะแนะนำให้ทุกท่านกด Subscribe ให้กับทาง YouTube ของ Main Stand ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็เกือบจะ สามแสน Subscribe กันแล้วนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวของนักเตะหนุ่มคนหนึ่งที่เพิ่งลงเล่นในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ให้กับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเป็นปีที่สองติดต่อกันนั่นก็คือเอกนิษฐ์ ปัญญาถือว่าเป็นเด็กหนุ่มซึ่งตอนนี้อายุเพียงแค่ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆเท่านั้นแต่ก็ผ่านศึกฟุตบอลไทยลีกมาแล้วไม่ต่ำกว่า หก ปี แล้วก็เคยเป็นเจ้าของสถิตินักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นในศึกไทยลีกในวัยเพียงแค่ สิบห้า ปีเศษๆเท่านั้น แล้วก็เป็นเจ้าของสถิตินักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่เคยยิงประตูได้ในศึกฟุตบอลไทยลีกก่อนที่สุพนัทเหมือนตาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะทำลายได้เขาก็ยังติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ของศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา เอกนิษฐ์ ปัญญาถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่เป็นอนาคตของทีมชาติไทยไม่ต่างจากสุภโชคสารชาติหรือว่าสุพนัทเหมือนตา เรื่องราวชีวิตของเอกนิษฐ์หนึ่งในเมล็ดพันธุ์ของช้างศึกเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเขามีครอบครัวปัญญานั่นเอง ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการเชิดชูแล้วก็ดูแลเจ้าบุ๊กมาโดยตลอดจนทำให้เขาก้าวมาถึงจุดจุดนี้ในปัจจุบัน ย้อนหลังกลับไปเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีเศษๆที่แล้ว เอกนิษฐ์ ปัญญาเกิดภายใต้ครอบครัวของคุณพ่อเสกสรรปัญญาซึ่งเคยเป็นอดีตนักฟุตบอลในท้องถิ่นที่อำเภอพญาเมงรายจังหวัดเชียงราย แล้วก็คุณแม่อนงปัญญาซึ่งเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆในอำเภอแห่งนั้น เอกนิษฐ์มีเรื่องหนึ่งที่เหมือนคุณพ่อนั่นก็คือเรื่องของการชอบฟุตบอล คุณพ่อของเอกนิษฐ์เป็นอดีตนักฟุตบอลในระดับอำเภอในอำเภอพญาเมงราย โดยตอนเด็กๆเนี่ยตั้งแต่อายุประมาณ สองถึงสาม ขวบ คุณพ่อสังเกตว่าเอกนิษฐ์เนี่ยก็ชื่นชอบฟุตบอลเหมือนกับเขาเหมือนกัน แล้วก็เริ่มรู้ว่าลูกของเขานั้นชอบเล่นฟุตบอล เพราะว่าเห็นว่าลูกเนี่ยเล่นฟุตบอลอยู่เสมอเมื่อมีโอกาสแล้วก็มีเวลาว่าง จนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อตอนที่เจ้าบุ๊กอยู่ประมาณอนุบาลสามคุณพ่อเสกสรรก็ตัดสินใจซื้อรองเท้าสตั๊ดคู่แรกให้กับเจ้าบุ๊กในราคาประมาณ สองถึงสามร้อย บาท ซึ่งเป็นรองเท้าสตั๊ดที่ซื้อมาจากตลาดนัดธรรมดา คุณพ่อยอมรับว่าเป็นรองเท้าหนังปลอมที่ซื้อมาจากตลาดนัดที่ต่างจังหวัดราคาเพียงแค่ สองถึงสามร้อย บาทเท่านั้นแหละ แต่ว่าก็ซื้อมาด้วยใจแล้วก็อยากให้ลูกได้มีรองเท้าสตั๊ดจริงๆที่จะใช้เล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆ ซึ่งเด็กน้อยอย่างเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ ปัญญาลูกชายของเขาก็ไม่รู้หรอกครับว่าคุณพ่อเนี่ยกว่าจะหาเงินมาได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยมันยากเย็นแค่ไหน เขาก็ใช้รองเท้าสตั๊ดคู่นี้เตะจนขาดจนคุณพ่อก็ต้องซื้อใหม่ให้ แต่ในความซื้อใหม่ที่ต้องลงทุนให้ลูกนั้น คุณพ่อก็บอกว่ามันเป็นความสุขจริงๆที่ลูกเนี่ยใช้ของที่เขาซื้อมาอย่างคุ้มค่า และหลังจากนั้นในช่วงที่เอกนิษฐ์เข้าไปอยู่ในชั้นระดับชั้นประมาณประถมศึกษา คุณพ่อก็อยากให้ลูกเนี่ยได้ซึมซับฟุตบอลอย่างมากขึ้น ไม่ใช่แค่เพียงเตะ แต่อยากให้ลูกเนี่ยได้ดูแล้วก็ซึมซับแล้วก็ชื่นชอบฟุตบอลมากขึ้น เขาก็จึงลงทุนอีกประมาณ ห้าพัน บาทในการที่ไปซื้อเกม PlayStation ทู เพราะตอนนั้นเนี่ยเกม Winning Eleven ถือว่าโด่งดังมาก แล้วก็เลยไปซื้อเกม Play ทู มาให้ลูกเล่นก็หัดให้ลูกเล่นแล้วก็ตัวเองก็อยากเล่นด้วยนั่นแหละฮะ หลังจากที่ลูกเล่นไปลูกก็ชื่นชอบฟุตบอลมากขึ้น เขาก็มีความสุขมากขึ้นก็หัดเล่น ซึ่งคุณพ่อเนี่ยบอกว่าส่วนใหญ่เขาเล่นเกมกับลูกเนี่ยเขาแพ้นะครับ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเด็กคนนี้เนี่ยรู้จักธรรมชาติของฟุตบอลได้อย่างดีเยี่ยมมากกว่าตัวเขาเองที่เคยเล่นฟุตบอลในระดับอำเภอในอำเภอพญาเมงรายจังหวัดเชียงรายมาด้วยซ้ำซึ่งทำให้คุณพ่อเนี่ยเกิดความคิดว่าเขาอยากจะปั้นลูกคนนี้เนี่ยให้กลายเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แต่ก็ไม่อยากกดดันลูกเท่าไหร่นัก แต่เพียงว่าตัวเขาเนี่ยจะพยายามผลักดันเจ้าลูกชายคนนี้ให้ถึงที่สุด เรื่องเรียนเอกนิษฐ์ก็เรียนอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน เขาเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบในเรื่องเรียน แล้วก็เป็นเด็กที่มีเพื่อนค่อนข้างเยอะ ส่วนงานบ้านบ่อยครั้งที่เอกนิษฐ์ก็ช่วยคุณแม่อนงในการขายก๋วยเตี๋ยว เพื่อแบ่งเบาภาระของคุณแม่ที่ทำงานหนักเพื่อหาเงินที่จะเลี้ยงลูก แล้วก็หารายได้เพื่อเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในครอบครัวซึ่งพอเจ้าบุ๊กเริ่มที่จะโตขึ้นเขาก็เริ่มที่จะทำก๋วยเตี๋ยวเป็น นอกจากก่อนหน้านี้แค่เก็บตังค์หรือว่าเดินเสิร์ฟเท่านั้น แต่พอโตขึ้นมาในระดับชั้นประมาณสักมัธยม เขาก็เริ่มลวกก๋วยเตี๋ยวเองได้ แล้วก็นอกจากนั้นก็ล้างจงล้างจานลวกเส้นทำนู่นทำนี่ให้มันมากขึ้น เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อกับแม่ที่พยายามสนับสนุนลูกอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเรื่องเรียนหรือเรื่องฟุตบอล เพราะเขาเห็นว่าคุณพ่อกับคุณแม่นั้นเหนื่อยในการที่จะต้องขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ทำงานอย่างหนักเพื่อลูกชายคนนี้ โดยในส่วนของเรื่องฟุตบอลนั้น เอกนิษฐ์เข้าไปอยู่ในโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนสอนฟุตบอลในจังหวัดเชียงรายตั้งแต่อายุ เก้า ขวบ แล้วก็ลงเล่นในรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี และหลังจากนั้น ในช่วงมัธยมศึกษา เอกนิษฐ์ก็สามารถคัดตัวจนผ่านเข้าสู่การเป็นนักฟุตบอลในโรงเรียนมัธยมที่โรงเรียนอบจ.จังหวัดเชียงรายได้สำเร็จ ซึ่งโรงเรียนอบจ.จังหวัดเชียงรายนี้ก็เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่เป็นอะคาเดมี่ของสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดซึ่งเป็นสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงรายบ้านเกิดของเอกนิษฐ์นั่นก็หมายความว่าเส้นทางชีวิตของนักฟุตบอลเยาวชนคนหนึ่งได้เริ่มต้นขึ้นแล้วตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาหลังจากที่เจ้าบุ๊กได้เข้าไปเรียนที่โรงเรียนอบจ.จังหวัดเชียงรายในฐานะนักเตะอะคาเดมี่ของสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเส้นทางชีวิตของนักฟุตบอลกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแต่ว่าคุณพ่อเสกสรรและก็คุณแม่อนงเองก็ยังอดห่วงเจ้าบุ๊กไม่ได้เพราะว่าเขาจะต้องเดินทางออกจากบ้านไปร่ำไปเรียนแล้วก็ไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆซึ่งก็ถือว่าจะต้องไปกินนอนแล้วก็ต้องออกห่างจากอ้อมกอดของคุณพ่อและคุณแม่เป็นครั้งแรกในชีวิตซึ่งถ้าย้อนกลับไปในช่วงสิบปีที่แล้วไม่มีใครคิดหรอกครับว่าอาชีพนักฟุตบอลจะสามารถทำเงินได้เป็นหลักแสน สองแสน สามแสนเหมือนในปัจจุบันนี้แต่สุดท้ายแล้วเมื่อลูกชายเลือกในสิ่งที่เขาอยากจะเป็นคุณพ่อเสกสรรและก็คุณแม่อนงก็ไม่ปฏิเสธและพร้อมที่จะส่งเสริมลูกชายคนนี้ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่สองสามีภรรยาคู่นี้จะสามารถทำได้คุณแม่อนงบอกกับพวกเราว่าในช่วงเวลาที่เอกนิษฐ์เนี่ยเดินทางออกจากบ้านไปเป็นนักฟุตบอลระดับเยาวชนให้กับสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดในช่วงนั้นเนี่ยคุณแม่ก็เป็นห่วงมากเพราะนี่คือลูกชายคนเดียวของพวกเขาแต่คุณแม่ก็ต้องยอมรับว่านี่คือเส้นทางที่ลูกชายต้องเดินก็ต้องทำหากคิดว่าจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพอย่างแท้จริงสิ่งที่คุณแม่จะทำได้ก็คือการโทรหาลูกชายทุกวันครับคุณแม่บอกว่าโทรหาทุกวันอยากได้ยินเสียงลูกก่อนนอนในทุกวันแล้วก็ให้กำลังใจลูกอยู่เสมอ บางครั้งที่ลูกชายเนี่ยได้รับบาดเจ็บหรือว่าถูกคุณครูหรือว่าถูกโค้ชดุตวาดแต่ว่าไม่ได้ตบตีคุณแม่ก็จะพยายามเข้าใจว่านี่คืออาชีพนักฟุตบอลคุณแม่เห็นคุณแม่เองก็รู้สึกไม่ค่อยดีนักแต่ว่าสุดท้ายก็เข้าใจว่านี่คือเส้นทางที่ลูกชายนั้นเลือกที่จะเดินเองแล้วก็เดินเข้าไปแล้วมันย้อนกลับมาไม่ได้แล้วนอกจากที่จะสนับสนุนลูกชายคนนี้อย่างถึงที่สุดจนกระทั่งวันหนึ่งการดูแลที่พิถีพิถันจากคุณพ่อแล้วก็คุณแม่วันหนึ่งเอกนิษฐ์ ปัญญาก็ได้กลายเป็นนักเตะอาชีพอย่างแท้จริงแล้วก็ได้โอกาสจากสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดในการลงสนามในศึกฟุตบอลไทยลีกครั้งแรกตั้งแต่อายุเพียงแค่ สิบห้า ปีเศษๆเท่านั้นซึ่งตอนนั้นเขาถือว่าเป็นสถิตินักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ลงสนามในศึกไทยลีกก่อนที่จะโดนสุพนัทเหมือนตาทำลายในเวลาต่อมาและหลังจากนั้นเพียงไม่นานครับเขาก็ได้กลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่สามารถยิงประตูได้ในเกมพบกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดในวัยเพียงแค่ สิบห้า ปีเท่านั้นก่อนที่จะถูกสุพนัทเหมือนตาทำลายในเวลาต่อมาเช่นเดียวกันจนได้รับฉายาว่าเด็กระเบิดจากล้านนาสำหรับเอกนิษฐ์ ปัญญา ซึ่งในตอนแรกนั้นเอกนิษฐ์ ปัญญาที่ได้ลงสนามในวัย สิบห้า ปี หลายต่อหลายคนก็รู้สึกว่ายังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองมากนักเพราะว่าสิงห์เชียงรายอาจจะแค่อยากจะส่งเด็กอายุ สิบห้า ปี ลงสนามเพื่อที่จะทำลายสถิติ ส่วนเรื่องที่ยิงประตูนั้นก็เป็นในเกมที่สิงห์เชียงรายนั้นพ่ายแพ้ แล้วก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วฟุกหรือเปล่าแต่หลังจากนั้นตั้งแต่อายุ สิบห้า จนถึงปัจจุบัน หกถึงเจ็ด ปีผ่านมา เอกนิษฐ์ ปัญญาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเรื่องที่เขาเคยทำได้ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีนั้นไม่ใช่เรื่องฟุก เพราะว่าหลังจากนั้นเขาติดทีมชาติไทยในทุกชุด ไม่ว่าจะเป็นชุดอายุ สิบเก้า ปี ชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี รวมไปถึงทีมชาติชุดใหญ่ ในชุดล่าสุดสำหรับชุดลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองด้วย หลังจากนั้นเอกนิษฐ์ ปัญญาก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดตลอด สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์ไทยลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยตัวของเขานั้นเป็นนักเตะไทยที่ยิงประตูได้มากที่สุดในฤดูกาลนั้นด้วย รวมถึงการเป็นส่วนหนึ่งของทีมกวางซงมหาภัยในปีล่าสุดที่สามารถคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาครองได้สำเร็จแล้วก็นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเอกนิษฐ์ ปัญญา ซึ่งผมโฟกัสไปที่คุณพ่อกับคุณแม่เป็นหลัก เราจะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเอกนิษฐ์ ปัญญา แล้วก็คุณพ่อเสกสรร แล้วก็คุณแม่อนงนั้นค่อนข้างดีมากๆ ซึ่งการดูแลเอาใจใส่ด้วยความรักและความเข้าใจของคุณพ่อและคุณแม่ก็ทำให้เอกนิษฐ์ ปัญญามีวันนี้ได้ และสามารถทำให้เขากลายเป็นนักเตะอาชีพในจุดที่สูงมากๆอย่างที่เขาใฝ่ฝันได้ แล้วก็มีโอกาสเป็นนักเตะไทยอีกหนึ่งรายที่อาจจะได้ไปเล่นในลีกระดับชั้นนำของเอเชียไม่ว่าจะเป็น เจ ลีก หรือ เค ลีก ก็ตาม นี่คือเรื่องราวของเอกนิษฐ์ ปัญญาครับที่ผมนำมาฝากทุกท่านในวันนี้ในรายการ Beyond บอลไทย เรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทย สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับความคิดเห็นสำหรับเรื่องของเอกนิษฐ์ ปัญญา แล้วก็ใครที่อยากจะให้ผมเล่าเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ ผมจะพยายามอ่าน แล้วก็จะพยายามไปหาข้อมูลมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้อยากให้ทุกท่านไปกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับ Main Stand ในทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า Instagram เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทีมงาน Main Stand ทุกคนให้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกท่านได้ชมได้ฟังกันอีก สำหรับวันนี้ผมจอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์ต้องขอตัวลาไปก่อน ติดตาม Beyond บอลไทยกันใหม่ในเทปหน้าแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast